สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจันปารีสนะคะ ตอนนี้กำลังออกไปทำงาน วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่มีหมอก อากาศเย็นค่ะ มีหมอกมีน้ำค้างนะคะ เช้ามืดค่ะ เช้ามืด เดินไปหน้าปากซอยนะคะ ไปขึ้นรถเมล์นะ ทันหรือเปล่า ชีวิตในต่างแดน ก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่ากิจวัตรประจำวันเนาะ ตื่นเช้าออกไปทำงานนะคะ แล้วก็เลิกงานมาก็เข้าบ้านเลยนะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ ไม่ได้แวะไหน เหมือน เหมือนมีหิมะร่วงมันยังไงไม่รู้ มันเย็นเย็นหัวเข้างานเจ็ดโมงเช้าค่ะ แต่อยู่ไกลสักนิดนึงนะ เพราะว่าทำงานในปารีส ทำงานในปารีสก็จะออกเช้า เพราะว่าใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ นั่งรถเมล์นั่งรถไฟ เช้าๆก็จะไม่ค่อยมีคนนะป้ายรถเมล์นะคะ อยู่ตรงข้างหน้า อากาศเย็น เย็นถึงเย็นมาก <laughs> แต่ก็ดีหน่อยค่ะ ที่ไม่ค่อยมีลมนะคะ ก็ตอนเช้าๆก็แบบนี้แหละ จะเงียบสักนิดนึงนะคะ ก็รอรถเมล์แถวนี้แล้วค่ะ ข้างหน้าปากซอย เดินไปตรงนู้น เดินไปนั่งตรงนู้น ป้ายหน้า ดูเงียบเฉียบเลย วันนี้ไม่เห็นอีเกิ้ง อีเกิ้งคือตะวันนะคะ เอิ่ม พระอาจารย์ โดนหมอกคลุมไปหมดแล้วนะคะ พระจันทร์ วันนี้ไม่เห็นพระจันทร์ ทุกครั้งจะเห็นพระจันทร์ เดี๋ยวเดินไปนั่งตรงป้ายหน้า จะมีที่นั่ง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ ช่องจันปารีสออกไปนะคะ ทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ในต่างประเทศก็ต้องทำงานนะ จันปารีสก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ กิจวัตรประจำวันที่ใช้ชีวิตที่ต่างแดนที่ต่างประเทศก็ ทำงานนะคะ ก็ปกตินะคะ ความลำบากมันก็อยู่ที่ไหนมันก็ลำ ดีใจนะคะที่ได้มีงานทำนะ เพราะว่าคนเราก็ ดำเนินชีวิตด้วยการงานถึงจะมีเงินเนาะ ทุกวันนี้ก็ ไม่มีเงินก็อยู่ยากอยู่นะคะ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะลำบากแบบนี้แหละค่ะ มันก็จะหนาวนะคะ ก็ยังดีที่ไม่มีไม่มีหิมะเนาะ เวลาเดินเราก็ต้องระวังเพราะว่ามันมี สะเก็ดน้ำแข็งอยู่ ในถนนนะ เนี่ยรถเมล์กำลังมา ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในต่างประเทศนะคะ อย่างที่อยู่เมืองไทยจันปารีสก็ ดิ้นรนมาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้อยู่สุขสบายนะ มีคนอยู่ข้างในนะ ก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนเขานะ ก็ให้เขาอยู่ตรงนั้น เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ มาอยู่ที่นี่ก็ใช้ชีวิตไอ เหมือนที่เราใช้ชีวิตในต่างในใน เมืองไทยนั่นแหละค่ะ เพียงแค่ว่ามัน เอ่อคนละภาษานะ รถเมล์มาแล้วนะ เดี๋ยวพาไปขึ้นรถเมล์กัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ